ค่ะก็สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดพระงามสามัคคีพิทยาทุกคนนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูพี่ออมเช่นเดิมนะคะนักเรียนในรายวิชาภาษาไทยเป็นไงบ้างคะพบกับครูพี่มิวไปสองสัปดาห์ สนุกใช่ไหมคะนักเรียนอ่าและในสัปดาห์นี้ที่กลับมาพบกับครูพี่ออมครูพี่ออมจะสอนในเรื่องของการแยกข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นนะคะนักเรียนก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเพื่อให้รู้เท่าทันคนนะคะนักเรียนอ่าและไม่โดนหลอกง่ายๆนะคะ ก็ในการอ่านหนังสือเรื่องราวนะคะต่างๆก็จะมีทั้งข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นนะคะปะปนกันผู้อ่านจะต้องพิจารณาได้ว่าส่วนใดเป็นข้อเท็จจริงแล้วก็ส่วนใดเป็นข้อคิดเห็นนะคะมิฉะนั้นอาจจะถูกหลอกให้เชื่อได้นะคะนักเรียน โดยในพจนานุกรมนะคะนักเรียนฉบับราชบัณฑิตสถานนะคะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ยได้ให้ความหมายของข้อเท็จจริงไว้ว่า ข้อความหรือเหตุการณ์นะคะที่เป็นมาหรือที่เป็นอยู่ตามจริงนะคะ หรือเรื่องหรือประเด็นที่เกี่ยวกับเหตุการณ์พฤติกรรมหรือสิ่งใดๆนะคะที่เกิดขึ้นที่มีอยู่หรือที่เป็นไปอ่าเราก็จะยังเข้าใจยากใช่ไหมคะว่าข้อเท็จจริงเนี่ยสรุปคืออะไรอ่าครูออมสรุปมาให้แล้วนะคะ อ่าข้อเท็จจริงเนี่ยก็คือจะหมายถึงข้อความที่แสดงเรื่องราวเหตุการณ์และสิ่งต่างๆนะคะหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยที่สามารถพิสูจน์ได้ว่า อ่าเป็นจริงและมีหลักฐานยืนยันนะคะ ก็นี่เลยอ่า ข้อความที่แสดงเรื่องราวเหตุการณ์และสิ่งต่างๆนะคะโดยที่สามารถอะไรคะเนี่ยพิสูจน์ได้ เห็นได้ว่าอะไรคะเนี่ยเป็นจริงและมีหลักฐานยืนยันอ่าก็คืออะไรสามารถพิสูจน์ได้แล้วก็มีหลักฐานยืนยันนะคะนักเรียน อ่าเรามาลองดูลักษณะของข้อเท็จจริงกันก็คือหนึ่งอะไรคะเนี่ยมีความ เป็นไปได้นะคะอ่าสองอะไร มีความ สมจริงอ่า อ่าสองมีความสมจริง สามอะไรคะนักเรียน มีความอะไรคะนักเรียนครูขออภัยมีหลักฐานอะไรคะเชื่อถือได้และที่และสี่สุดท้าย มีความสมเหตุสมผลนะคะอ่าเรามาทวนอีกรอบก็คือหนึ่ง มีความเป็นไปได้ สอง มีความสมจริง และสามมีหลักฐานเชื่อถือได้ สี่สุดท้ายก็คือต้องสมเหตุสมผลนะคะ อ่าเรามาลองดูตัวอย่างของข้อเท็จจริงกันนะคะนักเรียนก็คือจังหวัดเชียงรายอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทยอ่าทำไมถึงเป็นข้อเท็จจริงนักเรียนคิดว่าจังหวัดเชียงรายเนี่ยอ่าทำไมคะเรียนมีหลักฐานยืนยันไหมว่าอยู่ทางตอนเหนือเนี่ยอ่าอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทยอ่านักเรียนคิดว่ามีหลักฐานยืนยันไหมมีใช่ไหมคะหลักฐานยืนยันก็คืออะไรแผนที่ใช่ไหมคะนักเรียนอ่าสองการทำลายป่าไม้ทำให้เกิดความแห้งแล้งนักเรียนคิดว่าเพราะอะไรอ่าข้อความนี้จึงเป็นข้อเท็จจริงสมเหตุสมผลไหมคะอ่าเพราะว่าถ้าเราทำลายป่าไม้ใช่ไหมทำไมเกิดขึ้นก็จะมีความแห้งแล้งใช่ไหมคะนักเรียนก็จะทำไมสมเหตุสมผลแล้วก็สมจริงแล้วก็มีอะไรคะเนี่ยมีความเป็นไปได้ใช่ไหมคะอ่าต่อมาเรามาลองดูกันต่อมนุษย์ไม่สามารถหายใจในน้ำได้อ่านักเรียนคิดว่าเพราะอะไรถึงเป็นข้อเท็จจริงคะเรายังจำได้ไหมคะว่าลักษณะข้อเท็จจริงเป็นยังไงหนึ่งมีความเป็นไปได้สองมีความสมจริงสามมีหลักฐานเชื่อถือได้และสี่คือสมเหตุสมผลใช่ไหมคะอ่ามนุษย์ไม่สามารถหายใจในน้ำได้นักเรียนคิดว่าสมเหตุสมผลไหมสมเหตุสมผลใช่ไหมคะแล้วก็มีความสมจริงไหมไหนใครหายใจในน้ำได้ก็ไม่สามารถหายใจในน้ำได้ใช่ไหมคะนักเรียนอ่าแล้วก็อะไรคะนักเรียนมีความเป็นไปได้ไหมมีดังนั้นมนุษย์ไม่สามารถหายใจในน้ำได้จึงเป็นข้อเท็จจริงอ่าต่อมาวันที่สิบสองสิงหาของทุกปีเป็นวันแม่แห่งชาติอ่านักเรียนคิดว่าข้อความนี้มีความเป็นไปได้ไหมข้อความนี้มีความสมจริงไหมคะข้อความนี้มีหลักฐานเชื่อถือได้ไหมข้อความนี้มีความสมเหตุสมผลไหมคะอ่าข้อความนี้ก็คือจะมีหลักฐานเชื่อถือได้ใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรคะนักเรียนในปฏิทินของเราก็จะทำไมคะมีการระบุใช่ไหมคะว่าวันที่สิบสองสิงหาคมของทุกปีเนี่ยจะเป็นอะไรคะนักเรียนวันแม่แห่งชาติใช่ไหมคะต่อมาเรามาลองดูในส่วนของข้อคิดเห็นกันอ่าข้อคิดเห็นเนี่ยก็จะหมายถึงข้อความที่แสดงความรู้สึกอ่าจำง่ายๆเลยก็คือแสดงอะไรคะนักเรียนแสดงความรู้สึกความเชื่อแล้วก็ความคิดเห็นของบุคคลนะคะใดบุคคลหนึ่งที่มีอะไรคะต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะซึ่งเราอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้นะคะนักเรียนอ่าก็หลักๆเลยก็คือจะอะไรคะเนี่ยเป็นการแสดงความรู้สึกความเชื่อแล้วก็ความคิดเห็นของบุคคลนะคะอ่าเรามาลองดูลักษณะของข้อคิดเห็นกันก็คือหนึ่งอะไรนะคะหนึ่งอะไรนะคะ อะไร เป็นข้อความที่แสดงความรู้สึกใช่ไหมอ่าสองคืออะไรคะ เป็นข้อความที่แสดงการคาดคะเนนะคะสามก็คือเป็นข้อความที่แสดงการเปรียบเทียบอ่าเป็นข้อความที่แสดงการเปรียบเทียบนะคะ และสี่เป็นข้อความที่อะไรคะ เป็นข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นของผู้พูดเองอ่าก็หลักๆก็จะหมายถึงอะไรคะเนี่ยความรู้สึกความเชื่อแล้วก็ความคิดเห็นของผู้พูดนะคะที่แสดงออกไปหรืออาจจะเป็นการคาดคะเนเหตุการณ์นะคะโดยอาจจะมีคำว่าอาจจะนะคะนักเรียนหรือหรืออะไรนะคะที่มีการอะไรคะเนี่ยเสนอความรู้สึกหรือความคิดเข้าไปนะคะอ่าเรามาลองดูตัวอย่างของข้อคิดเห็นกันเชียงรายมีภูมิประเทศที่สวยงามอ่าอันนี้เป็นข้อความที่แสดงอะไรคะนักเรียนแสดงความรู้สึกใช่ไหมคะหรือข้อความที่เป็นข้อเสนอแนะนะคะเป็นความคิดเห็นของผู้พูดใช่ไหมดังนั้นอันนี้ก็จะอะไรคะเนี่ยเป็นข้อคิดเห็นนะคะเพราะว่าผู้พูดเขาบอกอะไรสื่อถึงเชียงรายเนี่ยมีลักษณะภูมิประเทศเนี่ยประเทศที่สวยงามใช่ไหมแต่บางคนก็อาจจะบอกอะไรเชียงรายอาจจะไม่สวยก็ได้นะคะดังนั้นก็จะเป็นความรู้สึกของตัวบุคคลนะคะนักเรียนอ่าข้อที่สองตาเธอหวานเพราะเธอชอบกินผักบุ้งอ่านักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะนักเรียนเป็นอะไรคะข้อความที่เป็นข้อเสนอหรือความคิดเห็นของผู้พูดใช่ไหมเพราะว่าอะไรคะข้อความนี้มีความเป็นจริงไหมก็ไม่ใช่ปะเป็นการแสดงความรู้สึกของผู้พูดไปใช่ปะว่าตาเธอหวานนะเพราะว่าเธอชอบกินผักบุ้งอ่าแต่ก็อะไรคะนักเรียนไม่มีความเป็นจริงใช่ไหมคะต่อมาจังหวัดตากเป็นเมืองที่น่าอยู่อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะนักเรียนเป็นการแสดงความรู้สึกใช่ไหมคะนักเรียนเป็นการอะไรคะอ่าเสนอเป็นความคิดเห็นของผู้พูดใช่ไหมคะนักเรียนอ่าต่อมาสี่คนที่มีหูยาวตามตำราบอกว่าเป็นคนที่มีอายุยืนอันนี้ก็จะเป็นข้อความที่แสดงอะไรคะนักเรียนการคาดคะเนใช่ไหมคะนักเรียนอ่าก็คล้ายๆกับอารมณ์ความรู้สึกของผู้พูดอ่ะจำง่ายๆนะคะเทคนิคการจำถ้าเกิดเป็นข้อคิดเห็นก็จะมีคำว่าน่าหรืออาจจะเงี้ยนะคะเข้ามานะคะนักเรียน ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางสรุปนะคะนักเรียนว่าข้อเท็จจริงแล้วก็คิดเห็นเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ อ่า สำหรับลักษณะของข้อเท็จจริงนะคะนักเรียนก็คือจะหนึ่งก็คือจะมีความ เป็นไปได้ สองก็คือมีความ สมจริง สามก็คือมีหลักฐานยืนยัน และสี่ก็มีความ สมเหตุสมผล อ่า เรามาลองดูลักษณะของข้อคิดเห็นกัน ก็คือหนึ่งเป็นการแสดงความรู้สึก สอง แสดงความคาดคะเนใช่ไหมคะ และสามก็คือมีข้อความเปรียบเทียบเชิงอุปมาอุปไมย อ่า และสุดท้ายก็คือมีความคิดเห็นของผู้พูดนะคะนักเรียน อ่า การเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยก็อย่างเช่นอะไรนักเรียน เมื่อกี้นี้ อ่า ตาเธออะไรคะ อ่า เรามาย้อนดูสไลด์เมื่อกี้ อะไรคะ ตาเธอหวานเพราะเธอชอบกินผักบุ้ง อ่า ก็จะเป็นการเปรียบเทียบว่า กินผักบุ้งนะ ถึงตาหวานเงี้ย หรือไม่อุปมาอุปไมยก็อย่างเช่นการเปรียบเทียบเธอสวยเหมือนนางฟ้าเลยนะ อะไรอย่างงี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะคะ เชิงอุปมาอุปไมยนะคะนักเรียน อ่า ต่อมาเรามาลองดูนะคะ การแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นนะคะนักเรียน เรามาลองกิจกรรมนะคะ การแยกข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นนะคะ อ่า เรามาลองทายสิคะว่า เราควรดื่มนมอย่างน้อยวันละหนึ่งแก้ว อันนี้เป็นข้อเท็จจริงหรือว่าข้อคิดเห็นคะนักเรียน อ่า ลองทายสิคะว่า จากข้อความเนี้ย เป็นยังไงคะ อ่า มีความเป็นไปได้ไหม หรือเป็นการแสดงความคิดเห็นของผู้พูด อ่า มีคำว่าควร อ่า ข้อความนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อความที่บอกถึง ข้อคิดเห็นนะคะ ก็เป็นการแนะนำนะคะ นักเรียนว่าเราควรดื่มนมนะคะ นักเรียน แต่ก็ทำไมคะนักเรียน อ่า จะดื่มหรือไม่ดื่มก็ได้ แต่เป็น อะไรคะ การแสดงความคิดเห็นของผู้พูดนะคะ อ่า เรามาลองดูข้อที่สอง วาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดในโลก อันนี้เป็นอะไรคะนักเรียน เป็นข้ออะไร อ่ะ ให้ทาย จากข้อความเนี้ยมีความเป็นไปได้ไหม มีความสมจริงไหมคะ และมีหลักฐานยืนยันใช่ไหมคะนักเรียน อ่า วาฬเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็จะมีหลักฐานยืนยันนะคะ อย่างเช่นอะไรคะ สารคดี แล้วก็พวกนิตยสารต่างๆ แล้วก็มีความสมเหตุสมผลใช่ไหมอ่า ดังนั้นข้อความนี้ก็จะเป็น ข้อเท็จจริงนะคะ ต่อไปวันนี้ลมพัดแรงฝนคงจะตก อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะนักเรียน แสดงถึงความคาดคะเนใช่ไหมคะ ดังนั้นการแสดงถึงความคาดคะเนเนี่ยจะเป็นอะไรคะ ข้อคิดเห็นใช่ไหมคะนักเรียน อ่า เก่งมาก ต่อไปดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็น มีความเป็นไปได้ไหมคะอ่าเราลองคิดสิคะว่าดวงตาของเราเนี่ยมองเห็นไหม เป็นอวัยวะใช่ปะอ่าดังนั้นก็มีความสมเหตุสมผลแล้วก็มีความสมจริงมีความเป็นไปได้แล้วก็มีหลักฐานยืนยันใช่ไหมคะนักเรียนดังนั้นข้อความนี้ก็จะเป็นข้อเท็จจริงนะคะ ต่อมานกยูงเป็นสัตว์ที่สวยที่สุดอ่าข้อความนี้นักเรียนทายสิคะว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น เป็นการแสดงอะไรคะความรู้สึกของผู้พูดไหมหรือความคิดเห็นใช่ไหมคะนักเรียนอ่าจากข้อความก็จะเป็นการแสดงความคิดเห็นแล้วก็ความรู้สึกของผู้พูดนะคะดังนั้นข้อความนี้ก็จะเป็นข้อคิดเห็นนะคะนักเรียนอ่าเรามาลองดูตัวอย่างข้อความกันนะคะนักเรียนอ่าเป็นเรื่องของอะไรคะประเทศประเทศหนึ่งนะคะที่มีการปกครองเนี่ยแตกต่างกันนะคะนักเรียนโดยเดี๋ยวครูจะอ่านข้อความนะคะแล้วเราจะมาลองแยกว่าข้อความไหนเป็นข้อเท็จจริงและข้อความไหนเป็นข้อคิดเห็นนะคะเพื่อเราเวลาอ่านเนี่ยอย่างอื่นเนี่ยเราจะต้องไปอ่านเยอะเราจะได้แยกได้ว่าอันไหนเป็นข้อเท็จจริงอ่าที่เขาสื่อกับเราหรืออันไหนเป็นข้อคิดเห็นนะคะที่แสดงความคิดเห็นหรือก็ความรู้สึกของผู้พูดนะคะหรืออาจจะเป็นการคาดคะเน ประเทศประเทศหนึ่งต่างก็มีระบอบการปกครองแตกต่างกันออกไปประเทศรัสเซียจะเชื่อจะได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบบสังคมนิยมไม่มีศาสนาไม่มีพระมหากษัตริย์อ่าถ้าข้าพเจ้าต้องมีชีวิตอยู่ที่นั่นคงอึดอัดใจมิใช่น้อยเพราะข้าพเจ้าอะไรคะนักเรียนถือว่าทั้งสองสถาบันคือศูนย์รวมจิตใจของทุกคนอ่าเรามาลองแยกกันนะคะว่าข้อความไหนเป็นข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อความไหนเป็นข้อที่คิดเห็นนะคะอ่าก็คือประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยต่างก็มีระบอบการปกครองที่แตกต่างกันออกไปอ่านักเรียนคิดว่าจากข้อความเนี้ยอ่าจากข้อความนี้ครูออมเปลี่ยนสีให้นะคะนักเรียนอ่าเอาสีชมพูอ่าประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยต่างก็มีระบอบการปกครองที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยนักเรียนคิดว่าจากข้อความเนี้ยมีความเป็นไปได้ไหมคะมีหลักฐานยืนยันไหมมีความสมจริงไหมแล้วก็สมเหตุสมผลไหมคะอ่าเราลองนึกถึงง่ายๆเลยว่าประเทศเรามีระบอบการปกครองอะไรคะนักเรียนประชาธิปไตยใช่ไหมแล้วพม่าล่ะคะอ่าจีนล่ะคะถ้าเป็นจีนเราก็จะระบบอะไรคะนักเรียนปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์ใช่ไหมคะดังนั้นแต่ละประเทศก็จะมีอะไรคะนักเรียนการปกครองแตกต่างกันออกไปดังนั้นข้อความนี้ก็จะเป็นอะไรคะข้อเท็จจริงใช่ไหมคะนักเรียนต่อมาเรามาลองดูประโยคต่อไป อ่าประเทศรัสเซียจะเชื่ออะไรคะเนี่ยจะได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบบสังคมนิยมอ่าอันนี้มีหลักฐานยืนยันไหม มีใช่ไหมคะนักเรียนแล้วก็อะไรคะเนี่ยมีความเป็นไปได้ใช่ไหมว่าประเทศรัสเซียเนี่ยจะปกครองด้วยระบบสังคมนิยมอ่ามีหลักฐานยืนยันดังนั้นข้อความนี้ก็จะเป็นข้อเท็จจริงนะคะ ต่อมาไม่มีศาสนาไม่มีพระมหากษัตริย์อันนี้ก็จะมีข้อมูลยืนยันได้นะคะนักเรียนว่าประเทศรัสเซียเนี่ยปกครองระบบสังคมนิยมไม่มีศาสนาแล้วก็ไม่มีพระมหากษัตริย์นะคะนักเรียนก็จะมีอะไรคะเนี่ยมีหลักฐานยืนยันแล้วก็มีความสมเหตุสมผลใช่ไหมแล้วก็มีความเป็นไปได้ ต่อมาเรามาลองดูประโยคถัดไปครูออมจะเอาเป็นสีเขียวนะคะ ถ้าข้าพเจ้าต้องมีชีวิตอยู่ที่นั่นอ่า คงอึดอัดใจไม่ใช่น้อยเพราะ ข้าพเจ้าถือว่าทั้งสองสถาบันคือศูนย์รวมจิตใจของทุกคนอ่าจากข้อความนักเรียนคิดว่าถ้าข้าพเจ้าอ่าแสดงถึงอะไรคะนักเรียนผู้พูดใช่ไหม ต้องมีชีวิตอยู่ที่นั่นอันนี้ก็จะเป็นการแสดงความรู้สึกใช่ไหมคะว่าถ้าตัวเขาเนี่ยต้องมีชีวิตอยู่ที่นั่นจะต้องอึดอัดใจมิใช่น้อยเพราะว่าข้าพเจ้าถือว่าทั้งสองสถาบันคือศูนย์รวมจิตใจของทุกคนอันนี้ก็จะเป็นการแสดงความคิดเห็นใช่ไหมคะ หรือความรู้สึกของผู้พูดดังนั้นข้อความเนี้ยที่เป็นสีเขียวก็จะเป็นอะไรคะ ข้อคิดเห็นนะคะนักเรียนอ่า ก็นี่เลยตามแผนภาพนะคะข้อเท็จจริงแล้วก็คิดข้อคิดเห็นข้อเท็จจริงก็คือประเทศประเทศหนึ่งต่างก็มีระบอบนะคะการปกครองของตนเองไม่เหมือนกับประเทศอื่นนะคะประเทศรัสเซียมีการปกครองตามระบอบสังคมนิยมนะคะ คือไม่มีศาสนาไม่มีพระมหากษัตริย์อ่าส่วนข้อคิดเห็นก็คือข้าพเจ้าถือได้ว่าทั้งสองสถาบันคือศูนย์รวมจิตใจของทุกคนอ่าเรามาลองดูประโยคต่อไป อ่าให้นักเรียนนะคะดูภาพแล้วก็อ่านข้อความแยกข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวครูออมจะอ่านให้ฟังนะคะนักเรียน อ่าฮีโร่พลเมืองดีช่วยชีวิตแม่ลูกขับรถตกคลองอ่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วิทยุอะไรคะนักเรียน อ่า จสหนึ่งร้อยรายงานข่าวได้ว่าเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งตกคลองทวีวัฒนาบริเวณถนนเลียบคลองทวีวัฒนาทางเข้าสนามหลวงสองซึ่งภายในรถเก๋งคันดังกล่าวมีอะไรคะเนี่ยคนอยู่ข้างในสามคนเป็นแม่กับลูกชายอีกสองคนโดยสาเหตุของการตกคลองมาจากการผิดพลาดโดยใส่เกียร์ถอยหลังเพื่ออะไรคะเนี่ยตั้งลำใหม่แต่เท้าดันไปเหยียบคันเร่งแบบเต็มแรงทำให้รถตกลงไปในคลองอย่างรวดเร็ว ซึ่งพอรถตกคลองจึงรีบอะไรคะเนี่ย ตั้งสติกดกระจกและเรียกให้คนเข้ามาช่วย ทั้งนี้พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์อยู่ในขณะนั้นได้รีบกระโดดลงไปช่วยชีวิตทำให้อะไรคะเนี่ยแม่ลูกทั้งสามรอดตายก่อนที่รถจะจมลงไปในคลองอ่าเรามาลองแยกกันนะคะเห็นว่าข้อความใดเป็นข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นนะคะ อ่า ครูออมจะให้ สี แสดนะคะหรือสีชมพูเนี่ยอ่าออกไปทางแดงๆเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงนะคะ อ่าเรามาลองคิดสิคะว่า อ่า หนึ่งเลยก็คืออะไรคะนักเรียนข้อเท็จจริงก็คือรถเก๋งอะไรคะตกคลองใช่ไหมคะนักเรียนอ่ารถเก๋งตกคลองทวีวัฒนาเป็นข้อเท็จจริงนะคะนักเรียน ต่อมาก็คือข้อเท็จจริงอีกอย่างก็คืออะไร มีคนอยู่ข้างในรถเนี่ยสามคนใช่ไหมคะนักเรียน เป็น แม่กับลูกชายอีกสองคนก็จะเป็นข้อเท็จจริงนะคะนักเรียนอ่า ที่เหลือก็จะทำไมคะนักเรียนเป็นข้อขยายความนะคะ อ่าโดยสาเหตุมาจากการผิดพลาด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้ก็จะเป็นอะไรคะส่วนขยายความแล้วก็ทำไมคะมีพลเมืองดีสองคนเข้าไปอะไรคะนักเรียน ช่วยใช่ไหมคะ อ่าก็จะมีพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์นะคะอยู่ในขณะนั้นได้รีบลงกระโดดลงไปช่วยอ่ะ ได้รีบกระโดดลงไป ช่วยชีวิตนะคะทำให้แม่ลูกทั้งสามรอดตายอันนี้ก็จะเป็นข้อเท็จจริงนะคะ ต่อมาอะไรคือข้อคิดเห็นอ่าเราครูออมจะให้เป็นสีเขียวนะคะเขียวอ่อนข้อคิดเห็นก็คือว่าจะมีคำอะไรคะ อ่า คาดว่าใช่ไหมคะนักเรียน อ่ะเราลองดูกัน ก็ข้อคิดเห็นก็คืออะไรคะนักเรียน คาดว่าอ่าสาเหตุของการตกคลองเนี่ยมาจากการผิดพลาดโดยใส่เกียร์ถอยหลังเพื่อตั้งลำใหม่แล้วไปเหยียบคันเร่งแบบเต็มอะไรคะ แรงทำให้รถตกลงไปในคลองอย่างรวดเร็วนะคะนักเรียนอ่าอันนี้ก็จะเป็นข้อคิดเห็นนะคะ อ่าเรามาลองเขียนกัน อ่าจากการอ่านก็คือข้อเท็จจริงก็คือหนึ่งเลยก็คืออะไรคะนักเรียน อ่า หนึ่ง ก็คือ รถเก๋งใช่ไหมคะนักเรียนอ่า ตกลง ไปในคลองใช่ไหมคะ คลองอะไรคะ อ่าคลอง ทวีวัฒนาใช่ไหม อ่าทวีวัฒนา สองเลยก็คืออะไรคะนักเรียนอ่าในรถมีคนอยู่สามคนใช่ไหม อ่าสามคนคือ แม่แล้วก็ลูกอีกสองคนใช่ไหมคะ อ่าและสุดท้ายก็คืออะไรคะนักเรียน มีพลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือ เข้าไปช่วยเหลืออ่าอันนี้ก็จะเป็น ข้อเท็จจริงนะคะนักเรียนอ่าเข้าไปช่วยเหลือ อ่าต่อมาเรามาลองดูข้อคิดเห็นกันที่เราอะไรคะเนี่ยสรุปออกมาจากเมื่อกี้ก็คือหนึ่งอะไรคะนักเรียน อ่าอาจจะเกิดอะไร จากการอะไรเรากลับไปย้อนไปดูกัน สาเหตุของการตกคลองคาดว่ามาจากการผิดพลาดโดยใส่เกียร์ถอยหลังใช่ไหมคะนักเรียน อ่าก็จะมีอะไรคะนักเรียน มาจากการผิดพลาดก็คือ คาดว่าอ่า ใส่เกียร์ถอยหลังใช่ไหมคะ ใส่เกียร์ ถอยหลัง อ่าแล้วก็คือสองก็คือเท้าไปเหยียบคันเร่งเต็มแรง คันเร่ง เต็มแรงอ่าเราก็จะได้แล้วข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นใช่ไหมคะ อ่าสุดท้ายเรามาลองดูในส่วนของใบงานของเรากันนะคะก็จะให้นักเรียนนะคะทำเครื่องหมายถูกนะคะอ่าโดยพร้อมระบุเหตุผลประกอบนะคะนักเรียนโดยเราจะเอาลักษณะของข้อเท็จจริงแล้วก็ลักษณะของข้อคิดเห็นมาใส่ก็ได้นะคะอย่างเช่นกตันอะไรคะนักเรียน กตะเวทีหมายถึงสนองคุณท่านอันนี้ถ้าเกิดเป็นข้อเท็จ จริงนะคะนักเรียนก็ใส่เหตุผลประกอบอาจจะเป็นอะไรมีความเป็นไปได้มีหลักฐานแล้วก็มีความสมเหตุสมผลใช่ไหมคะนักเรียนอ่าก็อาจจะเช่นมีความอะไรคะเนี่ยมีหลักฐานยืนยันโดยพจนานุกรมหรือข้อที่สองเนี่ยก็คือดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็นเนี่ยถ้าเกิดเป็นข้อเท็จจริงนะคะก็ให้เราติ๊กเลยนะคะนักเรียนว่าเป็นข้อเท็จจริงเพราะอะไร มีความเป็นไปได้ใช่ไหมคะ อ่าเราก็เขียนไปเพราะมีความเป็นไปได้นะคะนักเรียนอ่า ต่อมาสุดท้ายเรามาลองดูบทร้อยกรองเกี่ยวกับข้อเท็จจริงกันนะคะนักเรียนเขาบอกว่าข้อเท็จจริงพิสูจน์ได้ใช้หลักการผู้เชี่ยวชาญแนะนำทำให้อะไรคะเนี่ยแนะนำทำเห็นผล เป็นข้อมูลเกี่ยวข้องกับตัวตน มีเหตุผลปฏิบัติจริงไม่อิงใคร อ่าก็จะเป็นข้อเท็จจริงนะคะนักเรียนอ่าต่อมาบทร้อยกรองเกี่ยวกับข้อคิดเห็นกันนะคะ ข้อคิดเห็นเป็นเรื่องความรู้สึก และสำนึกนามธรรมนามวิสัย คาดคะเนพยากรณ์เป็นอย่างไร ชี้ชัดได้เป็นเรื่องเล่าตามอารมณ์อ่าก็จบกันไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับการแยกข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นเป็นไงคะยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียนอ่าสำหรับวันนี้ครูให้นักเรียนนะคะส่งกลับกันบ้านมายังไลน์กลุ่มสายชั้นป .สี่ นะคะเดี๋ยวครูออมจะสร้างอัลบั้มไว้ให้นะคะนักเรียนสำหรับวันนี้ครูออมก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ